สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยอดหลับอดนอนนานที่สุดกี่วันครับ ผมเคยมากที่สุดคือช่วงที่ทำทีสิสหรือว่าวิทยานิพนธ์นะครับ เกือบ1อาทิตย์ นั่นคือสูงสุดที่สุดในชีวิตที่ผมเคยทำได้ครับ สถิติสูงสุดในชีวิตของผม แล้วก็เป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าเหนื่อยและทรมานสุดๆครับ การได้นอนคือสวรรค์สุดๆแล้วครับ การที่ได้พักผ่อน การที่ทำให้ชีวิตมีช่วงเวลาได้หลับพักผ่อนเนี่ยแหละ คือสิ่งที่วิเศษที่สุดในชีวิต และที่สำคัญนะครับ การพักผ่อนของมนุษย์เนี่ย มันคือการรักษาตัวเอง สังเกตไหมครับว่าคนที่ได้นอนหลับพักผ่อนเนี่ย จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็บาดแผลต่างๆ จะรักษาสมานได้ไวกว่าคนที่อดหลับอดนอนครับ เพื่อนๆล่ะ เคยอดหลับอดนอนมากที่สุดกี่วันครับ แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่เขาไม่เคยนอนเลย ตั้งแต่วันแรกที่เขาลืมตาดูโลกได้ กระทั่งวันที่เขาสิ้นลมหายใจไปครับ ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าอันเฮอร์ปิน เป็นชาวเมืองเทรนตัน รัฐนิวเจอร์ซีย์ครับ ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ คนคนนี้ไม่เคยหลับไม่เคยนอนเลยครับ เขาอยู่มาได้ยังไง แล้วนี่คือเรื่องราวในชีวิตของเขาครับ ชายคนนี้ครับมีช่วงชีวิตอาศัยอยู่เมื่อปีคศ 1862 ถึง 1947 โดยประมาณครับ เขาคือคนที่ไม่เคยหลับมาก่อนเลยครับ ตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกกระทั่งวันสุดท้ายที่เขาได้สิ้นอายุขัยลง นี่คือเรื่องราวที่ผมได้เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย ช่วงชีวิตของเขาเนี่ยเป็นที่สนใจของคนทั่วโลก แล้วก็เป็นที่สนใจของแพทย์ในยุคนั้นมากๆครับ ในช่วงปลายปีทศวรรษที่ 1940 ครับ จะเรียกว่าเขาเป็นเหมือนเป็นดาวของวงการแพทย์เลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่านายแพทย์ทุกคนต้องการที่จะรู้สาเหตุของเขา ทำไมเขาถึงไม่หลับไม่นอน แล้วที่สำคัญร่างกายของเขานั้นสุขภาพแข็งแรงมากๆครับ ไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยใดๆเลย นายแพทย์ส่วนหนึ่งลงความเห็นและเชื่อครับ เชื่อว่าความสามารถพิเศษของเขาตรงนี้นั้น อาจจะมีจุดเชื่อมโยงมาจากวันที่เขากำลังจะลืมตาดูโลกครับ ก่อนหน้านั้นไม่กี่วัน คุณแม่ของเขาประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บหนัก ก่อนที่เขาจะเกิดไม่กี่วัน อันนี้คือจุดเชื่อมโยงที่แพทย์พยายามที่จะหาจุดที่เป็นตัวเชื่อมว่าอะไรคือสาเหตุตรงนั้นครับ บ้านของอันเฮอร์ปินคงจะเป็นบ้านหลังเดียวบนโลกใบนี้ครับที่ไม่มีเตียงนอนอยู่ภายในบ้านแม้แต่เตียงเดียว จะมีแต่เครื่องใช้อื่นๆ จะมีก็เพียงแต่เก้าอี้โยกที่เอาไว้นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ อันเฮอร์ปินเขาเล่าให้ฟังว่าเขาจะใช้เวลาหลังจากที่เลิกทำงานแล้ว มานั่งอยู่ที่เก้าอี้โยกตัวนี้ครับ พร้อมกับอ่านหนังสือ เขาจะนั่งอ่านหนังสือมันไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งแสงของรุ่งอรุณวันใหม่ส่องสว่างขึ้น แล้วเขาก็จะอาบน้ำแต่งตัว กลับไปทำงาน เริ่มต้นชีวิตแบบนี้วนลูปไปเรื่อยๆครับ หลายๆคนฟังมาถึงตรงนี้อาจจะคิดว่าเฮ้ย ผู้ชายคนนี้ น่าจะไม่สบายหรือว่าเจ็บป่วยบ้างละหรืออาจจะมีอาการอะไรทางร่างกายหรือทางสมองก็ได้เพราะว่าการที่เราอดหลับอดนอนครับมันมีสาเหตุสำคัญต่อความจำแล้วก็เรื่องของสมอง อันนี้คือสิ่งที่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ด้วยตัวเพื่อนๆเองลองอดหลับอดนอนสิครับมันมีอะไรบางอย่างที่แปลกๆกับตัวเราเช่นอาการคิดของเราหรืออาการเบลอหรือว่าอาการที่แบบ ความจำสั้นลืมอะไรแบบนี้เบอร์เบอร์เออมันจะมีแบบนี้อยู่นะครับสำหรับเวลาที่เราอดนอน แต่สำหรับอันเฮอร์ปิน เขาไม่เคยมีอาการเหล่านั้นเลยครับแถมเขาไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความจำของเขานั้นดีเลิศมาก ไม่มีอาการใดๆต่อร่างกายของเขาครับการอดหลับอดนอนไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อร่างกายเขาเลยทั้งสิ้นกระทั่งอายุของเขาล่วงถึง94ปีครับซึ่งสิ่งที่ยืนยันคำพูดของผมได้ก็คือ บทความตอนหนึ่งของนิตยสารไทม์ เขียนเอาไว้เมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 1904 ครับได้ระบุเอาไว้ว่า คุณอันเฮอร์ปินเนี่ยเกิดที่ฝรั่งเศสแล้วก็ทำงานอาชีพอะไรที่สำคัญเขายืนยันว่าอันเฮอร์ปินไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยมีสุขภาพดีมากและเขาไม่เคยนอนหลับมาเป็น10 ปีแล้วครับอันเฮอร์ปินนะครับเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 3 มกราคม ปีคริสตศักราช 1947 ซึ่งระบุเอาไว้ว่าเขามีอายุ 95 ปี แต่มันไม่สอดคล้องกันกับข้อมูลตั้งแต่เบื้องต้นที่บอกว่าเขาเกิดในปี 1862 ครับ ซึ่งถ้านับจริงๆเขาก็จะมีอายุเพียง 85 ปีเท่านั้นแต่สำหรับผมนะ ไม่ว่าเขาจะอายุ 85 หรือ 94 มันก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์และก็เป็นเรื่องที่แปลกมากที่คนคนหนึ่งจะไม่เคยหลับไม่เคยนอนเลยตลอดช่วงชีวิตของเขาตั้งแต่วันแรกที่เขาเกิดจนกระทั่งวันที่เขาสิ้นลมหายใจไปเรื่องราวนี้นะครับอาจจะฟังดูแปลกหรือว่าอาจจะฟังดูเหลือเชื่อแต่ถ้าเพื่อนๆลอง search คำว่าผู้ชายที่ไม่เคยหลับเพื่อนๆจะเห็นเคสเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศจีนประเทศเวียดนามและที่อื่นๆภายในโลกอีกหลายเคสครับอีกเยอะแยะเลย มันมีคนลักษณะประมาณนี้ อีกทั่วโลกเพียงแต่ว่ายังไม่เคยมีรายงานอันไหนที่ระบุว่า มีบุคคลที่ตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิตเนี่ยไม่เคยหลับ จะมีก็เพียงแต่คนที่ไม่เคยหลับมาแล้ว10กว่าปี15ปี20ปี30ปี แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม มันก็เป็นปริศนาครับทำไมพวกเขาเหล่านี้ถึงไม่หลับ แล้วการไม่หลับของเขาทำไมสุขภาพเขายังดีอยู่ มันเป็นสิ่งแปลกๆเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ครับสวัสดีครับ